สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็มาพามาใส่ปุ๋ยมันครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ หัวข้อเหมือนเดิม ใส่ปุ๋ย ยังไงไม่ให้สิ้นเปลืองนะครับ ไม่ให้ เปลืองครับ ใส่ปุ๋ยยังไงให้มันสำปะหลัง ได้กินเลยนะครับ ก็ต้อง ลงทุนนิดหนึ่งครับ อันนี้คืออันนี้ยิ่งโคตรชัวร์เลยครับนี่ผมใส่วันนี้นี่ ก็มาดูกันเลยนะครับ อันนี้มา นี่ชัวร์สุดๆแล้วครับนี่ หวานบนร่องเลยนะครับนี่หวานเต็มร่องเลยครับ เมื่อเช้าหวานได้ครึ่งหนึ่งครับ แล้วฝนมันระลึมระลึมใส่ครับ อันนี้ก็ นี่ครับนี่เม็ดปุ๋ย ศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับ อันนี้คือพึ่งตะวานนะครับ แต่ถ้าอันหวานช่วงเช้านี่คือ ละลายเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ยังไงปุ๋ยไม่ไหลอยู่แล้วนะครับ สังเกตไหมใบมันพวกมันจะมียามีใบมัน ปุ๋ยมัน เราหวานไปเลยครับ มันเกาะอยู่นี่ครับ มันไม่ไหลไปไหนดอก ปุ๋ยอะ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์มันนักอยู่แล้วครับ นี่หวานเซ็ตฝนตกใส่ครับ ก็รากก็ตอนนี้ก็ เรียบร้อยครับรากขาวๆนี่ ขาวๆนี่กำลังขึ้นนะครับนี่เหมือนเดิมนะครับนี่รากขึ้นมาหากินนี่ ยิ่งฝนตกนี่มาดูทีหลังนี่มาดูหลังฝนตกนี่จะเห็นเลยนะครับนี่ นี่นี่ มันขึ้นมาไวมากนะครับพวกรากหากินอย่างงี้ นี่ขาวๆครับนี่ ขึ้นมาหากินปุ๋ยครับ เต็มครับนี่ ไม่ต้องกลัวแล้วครับนี่ เห็นไหมนี่ครับนี่ ได้กินหมดครับปุ๋ยเราเนี่ย อันนี้คือนี่บาน ล็อกนี่นี่บานไปเมื่อเช้านะครับนี่ นี่ครับนี่ บานไปเมื่อเช้านะครับนี่ นี่ ครับที่บานไปช่วงเช้าครับนี่ บานแล้วโดนฝนครับ เห็นไหมเปื่อยแล้วครับนี่ กำลังจะเปื่อยแล้วครับนี่ รากเยอะนะครับนี่รากขึ้นมากินมันปุ๋ยนี่ ใช้เครื่องหวานนะครับเมื่อเช้า แล้วกลับมาหวานต่ออีกก็ เครื่องเข้าไม่ได้แล้วครับฝนมันตกมันเปียกครับ ก็ใส่คุหวานครับ เดินหวานทีละสามร่อง หวานไปเลย เราจะสังเกตดูครับ นี่ อันนี้ อันนี้เห็นเลยครับนี่ละลายไปแล้วครับนี่ ละลายเข้าไปแล้วครับ กินทันที นี่ครับสังเกตเห็นไหม เห็นไหมเนาะแดงๆนี่มันจะออกแดงๆในกล้องไม่น่าเห็นนะครับนี่ นี่เม็ดปุ๋ยหนึ่งครับนี่ เห็นแดงๆครับกำลังละลายไปหมดแล้วครับนี่ หว่านปุ๊บกินปั๊บ รวดเร็วทันใจครับ โอ้ดูตรงนี้หว่านโดนหลากพอดีนะครับนี่ นี่แดงๆเลย ละลายใส่หลากเลยครับ แปลงนี้ก็มันจะห้าเดือนแล้วครับ อีกจัก วันที่สิบเอ็ดก็วันที่สิบสองก็ห้าเดือนแล้วครับ นี่ผมก็จัดศูนย์ศูนย์หกศูนย์เลยนะครับนี่ เพราะว่าต้นโครงสร้างเราโอ้ได้แล้วครับปีนี้พอแล้วแมวสูงกว่านี้แล้วครับ มันลมเยอะเดี๋ยวมันจะเป็นร่มเยอะครับฝนฝนก็ชุกแล้วครับช่วงนี้ ก็ต้องให้มัน ผมก็อยากให้มันใบร่วงเยอะกว่านี้ต้นเล็งให้ต้นแก่ด้วยครับ เราออกมาทางนอกกันดีกว่าครับ ก็ใส่อัตราประมาณสิบห้าโลครับ นี่ผมใส่หมด ไปคำนวณดูครับ นี่ต้นของผมครับ ประมาณเมตร สองเมตรนะครับจากยอดนี่ ถ้าวัดจากนี่ถึงยอดนี่ ประมาณ เมตรหกสิบถึงสองเมตรได้ครับ มันฮะ สี่เดือน โอ้สี่เดือนครึ่งนิดนิด วันที่สิบสองวันนี้วันที่ สองพฤษภาคมเนาะ สี่เดือนกว่ากว่าวันที่สิบสองก็จะครบห้าเดือนนะครับ ก็ดูครับนี่ สูงนะครับนี่ โอ้โอ้น้ำ โอ้ยโดนน้ำ ก็อันนี้ ไม้หวาน ซ้ำไม่เฉยครับหวานบางๆครับ มันละลายไปแล้วรอบหนึ่งเมื่อเช้าครับลอกนี่หมูนี่ ลอกหมูนี่ละลายหมดแล้วครับ น้ำก็ไม่ขังนะครับปีนี้ ไหลออกมาดีครับปีแล้วท่วมหมดครับทั้งนานี่ ผมแก่ครับนี่ฝนตกมา ก่อนฝนตกช่วงเช้านี่น้ำเต็มนะครับนี่ไหลออกไปหมดแล้วครับ ถือว่าระบายน้ำได้ดีนะครับ อันนี้ก็จะมองเห็นได้นะครับนี่ละลายครับนี่กำลังละลายเลยนี่ นี่ ปุ๋ยมันแดงจางๆครับ เม็ดปุ๋ยครับ นี่มูนี่ละลายครับ ละลายหมดแล้วครับ แดงจางๆครับ หว่านปุ๊บกินปั๊บครับ ก็รอบแรกใส่สิบห้าห้าสามห้าไปนะครับ ตอนสองเดือน ก็ลบปุ๋ย ก็ใส่บางๆเหมือนกันครับปีนี้ไม่ใส่เยอะนะครับ ประมาณ เฉลี่ยประมาณสิบห้าโลต่อไร่ แต่ผมใส่สองรอบครั้งละสิบห้าโลต่อไร่เอาตีไปง่ายๆครับ สามสิบกิโลต่อไร่ละ รอบสองรอบแรกครั้งละสิบห้าโลบานไปสองรอบ ไม่ถึง ยี่สิบกว่าโลต่อไร่ เพราะอันนี้มันสี่ไร่กว่าครับ ถ้าห้าไร่มันจะ ตกสามสิบกิโลต่อไร่อยู่ครับ สามลูกนี่ นี่ยาก็ไม่ค่อยรกนะครับนี่กระจัด ว่ามันเหยียบยาแล้วครับ แล้วเรามาดูด้านข้าง ก็ปกติผมไม่เคยใส่ศูนย์ศูนย์หกศูนย์เลยนะครับผมใส่แค่สิบห้าห้าสามห้า อุปกรณ์ปลูกแปดเก้าครับ เห็นเขาก็เลยว่าช่วงใบด่างมาก็เลย เปลี่ยนครับ โลแปดเก้าทิ้ง อันนี้ก็ดูครับด้านข้างนี่ นะครับมัน สูงนะครับ ปีที่แล้วสูงกว่านี้ครับปีนี้ต้อง ปีนี้มันมันมันงามกว่าปีที่แล้วเยอะครับ เขาเรียกว่า โตสม่ำเสมอครับโตค่อนข้างสม่ำเสมอไม่มีชะงักเลยครับ ปีนี้ฝนมารอเรื่อยๆครับ ดูครับด้านในมันก็นี่ครับใบมันเริ่มร่วงไปบางแล้ว อันนี้ก็เป็นพันธุ์เกษตรศาสตร์ห้าสิบนะครับ ร่องก็เมตรสามสิบนะครับแต่ความ ระหว่างต้นนี่ก็อาจจะเจ็ดสิบเซนครับอยู่ประมาณแปด เจ็ดสิบ แปดสิบเซนครับ ไม่ได้ห่างมากแต่ว่าขนาดร่องเมตรสามสิบ เป๊ะๆ แปลงนี้ ก็ วันนี้ก็ปุ๋ยก็ตกไปลูกละแปดร้อยแปดสิบครับ บางร้านก็เก้าร้อยยี่สิบนะครับศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ก็ใช้เป็นของปุ๋ยทิพย์ นี่ครับปุ๋ยทิพย์ พระเจ้าใช้เครื่องบานครับ แปดร้อยแปดสิบบาทครับ จริงๆมันแปดร้อยเก้าสิบเขาลดให้สิบบาท ไปซื้อปุ๋ยตลาดนี่นะครับ นี่มาดูด้านบนครับ ก็ นี่นะครับใส่ปุ๋ยยังไงให้พืชให้ ให้มันได้กินปุ๋ยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ คือใส่ตอนดินมีความชื้น ชื้นนิดๆก็ไม่ไม่พอละลายนี่ก็ไม่ยังไม่ควรใส่นะครับ เอาแบบนี้ชัวร์เลยครับ แบบ ชื้นทั้งแล้วก็ลากขึ้นมาเลยครับ คือใส่นี่ไม่ไม่ต้องเสียดายปุ๋ยนะครับ อันนี้ผมก็เปียกเลยนะครับ นี่ใส่นี่ เปียกแต่คุ้มครับ ว่าน้ำค้างลงเราไปใส่กับเปียกคือเก่าครับ ฝนตกกับพอๆกันแหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ